จากข่าวนางเอกดังช็อกจับได้สามีฮิปฮอปซุกเมียน้อยไม่ทิ้งนิสัยเดิมเรื่องเจ้าชู้ทำเอาอึ้งหนักกันทั้งวงการทำเอา นานาไรบีน่างานเข้าสามีฮิปฮอปเวย์ไทเทเนียมถูกโยงเข้าจังๆซึ่งประเด็นนี้นานาชี้แจงผ่านรายการคุยแซบโชว์ว่าตอนนี้รู้สึกว่าสิ่งที่ได้ยินมาทั้งหมดตกใจเหมือนกันเพราะว่าความเป็นจริงก็คือยังสบายและรักกันดีอยู่คิดว่ามั่นใจไม่ใช่บ้านเราแน่นอนเพิ่งจบ World Tour เรียกว่าเป็นคอนเสิร์ตสุดโหดที่สุดของพี่เวเลย นานาใช่ค่ะรับบทเป็นภรรยานักร้องอยู่2 อาทิตย์รู้สึกว่าคนเป็นนักร้องนี่เหนื่อยนะขนาดเราไปช่วยจัดแจงนู้นนี่นั่นเพราะมีศิลปินน้องกระแตโต้งทูพีไปด้วยเราต้องไปดูแลอำนวยความสะดวกเพราะสามีเป็น head ในการเอาน้องๆไปทัวร์ในครั้งนี้ว่าง่ายๆก็ไปช่วยทำงานแหละเพราะเราเอาคนหรือทีมงานไปจำนวนเยอะไม่ได้เราเลยไปช่วยกันโหเหนื่อยไปถึงไม่มีเวลาให้เจดเล็กเลยไปถึงทุกคนทำงานเลยแต่นานาโชคดีเหมือนได้ไปพักแต่ก็เหมือนไม่ได้พักอีกสามีก็พาไปทริปที่ตั้งใจไปที่นี่มันเป็นที่ที่สวยมากตั้งใจจะไปพักผ่อนจริงๆนางก็จัดสนักเลยพี่เวไปทัวร์คอนเสิร์ตครั้งนี้เขาได้ขึ้นบิลบอร์ดที่นิวยอร์กด้วยนานาน่าจะมาจากเพลงที่เขาทำล่าสุดไป featuring กับศิลปินลาตินอเมริกาเขาก็มีเอเจนซี่เข้ามาดูเรื่องโซเชียลมีเดียการโปรโมท PR ประชาสัมพันธ์ซึ่งนั่นเป็นในส่วน PR ประชาสัมพันธ์ที่ต่างประเทศก็ได้เป็นมิวสิกวิดีโอที่ได้ขึ้นไปฉายเราไปทันรอบกลางคืนรู้สึกยังไงบ้างที่ไปยืนดูคุณสามีขึ้นบิลบอร์ดอยู่ตรงนั้น นานาพวกเราตื่นเต้นแต่เขาจะเก็บอาการนิ่งๆต้องอยู่กับคุณสามีที่เนื้อหอมและถูกจับจ้องขนาดนี้ต้องจิตแข็งขนาดไหน นานาเหมือนนานาได้รับการฝึกแบบนี้มา 14-15 ปีแล้ว คือคนเราเวลาแต่งงานกับใครหรือเป็นแฟนกับใครเราต้องเรียนรู้แล้วว่าเขาเป็นอะไรคือ 1 อาชีพเป็นนักร้องแล้วท้ายแบบนี้สิ่งเราจะเยอะมากอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราจะต้องรู้ว่าเราจะกระโดดไปเล่นกับอะไรเพราะฉะนั้นถ้าเราจะอยู่ให้เป็นสุขหรืออยู่ให้เป็นทุกข์นานาบอกหนิงเสมอว่ามันอยู่ที่เราเลือกถ้าเราเลือกสุขคือคิดแบบนี้ถ้าเราเลือกจะทุกข์มันก็คอยตามคอยมองคอยส่องพอนานารู้แล้วว่าเป็นคนนี้ฉันจะอยู่ไม่ให้เป็นทุกข์โดยการที่ฝึกแบบนั้นตั้งแต่วันแรกเลยว่าโอเคฉันจะคิดในสิ่งที่ฉันเห็นเท่านั้นแฟนเราเป็นศิลปินบางคนเข้ามาแบบแฟนคลับมันจะต้องมีการถูกเนื้อถูกตัวกอดศิลปินที่เขาอยากกอดบางคนไม่ได้คิดอะไรเราจะแบ่ง part ให้เราไม่รู้สึกแย่เรื่องตรงนี้ได้ยังไง นานาไม่เคยรู้สึกแย่เลยมองแล้วรู้สึกภูมิใจแทนเขารู้สึกดีจังเลยถ้าเดินไปไหนแล้งไม่มีคนกรี๊ดไม่มีคนชื่นชมนานาว่าเวก็มีน้อยนะเราไปไหนมาไหนเราเห็นคนชื่นชมเขาบางทีนานๆเป็นคนถ่ายรูปให้ด้วยซ้ำเพราะไม่รู้ว่าโอกาสไหนเขาจะได้เจออีกเราคิดแบบนี้เสมอแล้วเจอมาเยอะมากสมัยเป็นแฟนตัวเราเตี้ยใช่ไหมอยู่ในผับเขาไม่มองเลยผู้หญิงที่อยู่ข้างๆเป็นเราบางทีเดินข้ามเหยียบเท้าเจอมาหมดแต่ไม่ได้รู้สึกอะไรรู้สึกว่าเขาแค่ต้องการไปเจอคนที่เขาชื่นชมตรงนั้นมันบอดไปเลยรู้สึกดีใจ แต่ก็ต้องมีที่เข้ามาโดยที่เขาไม่บริสุทธิ์ใจทำเป็นว่ารู้จักเราโอเคกับเราด้วยแต่เหมือนไม่บริสุทธิ์ใจกับสามีเคยเจอไหมนานาเชื่อว่าผู้หญิงทุกคนจะมีกลิ่นอันนี้แฟนคลับอันนี้แปลกๆแต่สิ่งเหล่านั้นเราไม่ได้สนใจว่ามีกลิ่นหรือไม่มีกลิ่นเราสนใจคนของเราว่าเราเห็นแล้วเขาปฏิบัติยังไงซึ่งตรงนั้นเรากลับมองไปอีกมุมหนึ่งเจ้าตัวเขาเคยพูดให้นานาฟังว่ายูรู้ไหมว่าความเป็นผู้ชายหนึ่งคนกับการที่ต้องอยู่ท่ามกลางสิ่งเร้าเยอะโคตรยากเขาเองจะต้องจิตแข็งขนาดไหนแบบนี้มีข้อตกลงไหมได้เท่านี้อย่าล้ำเส้นนานาเขาจะรู้ของเขานานาไม่เคยตกลงเป็นแบบข้อตกลงอันนี้อาจจะเป็นสิ่งที่นานาโชคดีเขาจะรู้ว่าเขาได้เท่านี้เราจะสังเกตเวลาเขาตอบใครเห็นเลยว่ามืออยู่เฉยๆเลยเขาจะมีความน่ารักของเขาตรงนั้นเราเห็นแล้วค่อนข้างศรัทธาในตรงนั้น13 ปีเคยต้องออกโรงเคลียร์เองไหมนานาถ้าสมมุติว่าบางทีมันแค่เอียงเราดึงได้เราพยายามอย่าให้มันไปทั้งตัวเราก็เตือนกันเพราะเรามีกลิ่นเรารู้นานาว่ามันคือความปกติของมนุษย์และที่เรารับทราบมาแล้วว่ามันมีอะไรบางอย่างเริ่มเอียงเมื่อไหร่ที่เอียงอย่าชะล่าใจบอกผู้หญิงทุกคนอันนี้ไม่รู้เป็นเคล็ดลับหรือเปล่าถ้าเรารู้สึกแล้วบอกเขาหน่อยว่าไม่ใช่ไปจับติดหรือพยายามหาความจริงเราก็ไม่อยากรับความจริงเหมือนกันแต่พอเราได้อะไรบางอย่างเราบอกเฮ้ยชีวิตเราดีกันอยู่เนาะเรามีครอบครัวที่น่ารักเรามีสิ่งดีๆเราคงไม่อยากทำอะไรที่มันจะทำให้สิ่งนี้มันพังทลายเนอะพอเราพูดแค่นั้นเหมือนมันดึงได้นานาว่ารู้จังหวะกันมีวิธีมัดใจสามีนานาไม่ได้มองว่ามันคือวิธีเพราะมันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วพูดง่ายๆถ้าตรงนี้มันคือสิ่งที่เรารักที่สุดสมมุติว่าเราต้องประคับประคองมันแล้วทำให้มันดีที่สุดเราก็ต้องทำนานาอาจจะเป็นคู่นานาทะเลาะกันบ่อยเพราะทำงานด้วยกันเกือบทุกเรื่องร้านตัดผมเลี้ยงลูกเขาไม่ได้บอกว่าเรื่องนี้อยู่ดูไม่ใช่เขาจะนี่กับเราทุกเรื่องมันเลยมีเรื่องให้เถียงกันเหมือนเธอก็รู้ฉันก็รู้ก็เลยเถียงกันบ่อยในเวลางานทุกคนสงสัยทำไมมีภาพสวีทกันบ่อยๆเพราะว่าเวลามันตีกันมันตีกันจริงๆนะลูกน้องพนักงานเห็นบ่อยมากเวลานานากับเวเถียงกันเอาเป็นเอาตายพอมันเป็นอย่างนี้มันต้องหาเวลาเป็นสามีภรรยาวันนี้เป็นแฟนกันสรุปง่ายๆคือเขามีบทว่าวันนี้จะเล่นเป็นใครวันนี้กลับจากคอนเสิร์ตมาดูตัวร้อนๆวันนี้เล่นเป็นพยาบาลบางวันเล่นบทเป็นมอเตอร์ไซค์รับจ้างอันนี้มันเป็นข้อดีของชีวิตคู่จริงๆนานามันก็แล้วแต่ dynamic ของแต่ละคู่เป็นยังไงล่าสุดเล่นเป็นหมอนวดหน้านี่ไงถึงครองรักกันมา13 ปีนานาวันนี้มันก็ดีที่สุดที่มันควรจะเป็นนะวันนี้แต่อนาคตเราไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นยังไงเวลาตีกันใครง้อ นานาส่วนมากพูดแบบไม่อายฉันคือฉันจะยอมก่อนแต่ว่าไม่ได้หายนะแต่ยอมก่อนเพื่อที่จะเปิดเขาเวลาทะเลาะเขาจะแรงเสียงดังมากเราก็บอกว่าโอเคถ้าสิ่งที่พูดไปอยู่ไม่อยากได้ยินขอโทษแล้วกันเพราะสุดท้ายมันไม่มีใครผิดใครถูกหรอกชีวิตคู่มันแค่อาจจะไม่พอใจกันนะวันนั้นแล้วถ้ามองว่าฉันยอมคนคนนี้แล้วฉันไม่ได้เสียอะไรเลยยอมไปก่อนยอมไม่ได้แปลว่าแพ้นะยอมเพื่อให้ทุกอย่างมันดีขึ้นไม่ได้มองว่าอีโก้มันอยู่ตรงนี้คำขอโทษนานาใช้บ่อยมากไม่เห็นเป็นไรเลยมันใช้กับสิ่งที่เรารักและมันจะทำให้เรื่องมันดีขึ้นพอหลังจากนั้นเขาก็จะบอกว่าเอาจริงๆไอก็ไม่ควรพูดแรงกับยูมัน work กับเราแต่ไม่รู้กับคนอื่น work ไหมไม่น่าละ13 ปีได้ของขวัญชิ้นใหญ่แต่เห็นว่าจัดใหญ่เป็นกิจกรรมเห็นว่าพาไป outdoor นานาอันนั้นไปเที่ยวหลังจากทริปนั้นที่ผ่านมาเราตั้งใจจะไปที่นี่กันมาหลายปีมากแล้วมันก็ไปยากหลายอย่างต้องหาโอกาสพิเศษจริงๆพอไปแล้วมันได้พักที่พักดีสบายแต่เปล่าจะพาไปขี่เจ็ตสกี7 ชั่วโมงนางชวนฉันไปขึ้นหน้าผาอีกขึ้นหน้าผาไม่เท่าไหร่ต้องแบบไปเดินสะพานเล็กๆข้ามเขาขาก็สั้นด้วยอยู่กันสองคนมีโอกาสสวีทกันไหมนานาก็มีอันนี้เล่นบทเป็นแฟนเพิ่งคบกันไม่อยู่แบบนี้ลูกทั้งคู่ยังไงนานาเขารู้ว่าแม่บอกเขาไว้แล้วแล้วเขาก็ต้องไปโรงเรียนพอดีนานาจะบอกเสมอว่าการมีชีวิตคู่ต้องหาเวลาใช้ชีวิตสามีภรรยาบ้าง นานาใช่มันต้องมีนะไม่รู้คู่อื่นเป็นไหมแต่ว่าคู่นานาต้องมีมันตีกันบ่อยตีกันทุกเรื่องเหมือนคนเกลียดกันมาจากไหนเวลาเราเอาเราก็เอากันจริงๆงัดกันจริงๆมันเลยต้องหาเวลาพอมันขึ้นไปสุดเดียวฉันจะเกลียดคนคนนี้ไม่ได้ต้องหาเวลาแบบนี้บ่อยๆการเลี้ยงลูกแฝดยากไหมนานาก็เลี้ยงด้วยกันอีกเวก็จะมีความคิดของเขาว่าเขาจะเลี้ยงลูกเขาแบบนี้เราเองก็พยายามเบลนกันให้ได้มันจะเห็นไม่ตรงกันบ้างแต่ก็มองในมุมบวกหมดก็ดีกว่าเขาไม่ใส่ใจดีกว่าเขาไม่ลง detail นี่เขา detail หมดอาหารการกินของลูกอะไรทุกอย่าง